เวอร์มาก V มาสคาร่ามาสคาร่าสู้ชีวิตของวิววรรณรสไปเจอมาสคาร่าสู้ชีวิตมาจ้าจากเซเว่นอันนี้ที่ฉันตั้งชื่อให้เองเลย V มาสคาร่านะคะ ของวิววรรณรสที่เห็นข่าวแล้วเขาแบบสู้ชีวิตสุดๆ และในที่สุดสินค้าตัวนี้ก็ได้ลงขายในเซเว่นนะจ๊ะอ่ะ มาดูหน่อยว่าจะจึ้งจริงไหมเขาบอกว่าเป็นมาสคาร่าผสานเซรั่มจากเกาหลีช่วยบำรุงขนตาด้วยโอเคกันน้ำกันเหงื่ออ่ะดัดขนตาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาอ๋อเป็นหัวเล็กๆแบบนี้ นี่ชอบหัวเล็กๆแบบนี้มาก เริ่มจากปัดตรงโคนก่อนนะคะ คือรู้สึกว่าค่อนข้างให้ขนตาที่แบบหนาเลย อันนี้ยังไม่ได้ปัดขึ้นถึงปลายเลยนะ เน้นแค่โคนอย่างเดียว คือค่อนข้างที่จะหนาเลยอะตอนนี้เริ่มปัดกลางขนตาถึงปลายแล้ว เรามาดูความยาวกันว่าเขายาวได้ไหมเธอ ค่อนข้างที่จะเลิศอยู่นะ มันเรียงเส้นสวยอยู่นะ เอาอีกไม่พอ ให้ยาวกว่านี้ เฮ้ย มันเวอร์อยู่นะ ขนตาล่างไม่ต้องเอาหนา เอาแค่ยาว สวยนะ รู้สึกว่าเรียงเส้นสวยดี ไม่ค่อยจับตัวเป็นก้อน นอกจากว่าเราจะไม่รู้จักพอ เธอคะ อันนี้คือหนึ่งข้างที่ปัดแล้ว รู้สึกว่าข้างนี้ EYETA ดัดหัวตาได้ไม่ค่อยงอนมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเห็นนะแต่จริงๆมันยาวมาก ตรงหัวตามันไม่ค่อยเห็นนะถ้าไม่เงย approve ขนตาสู้ชีวิต